แล้วก็ที่สอนมาทั้งหมดสี่ท่าเนี่ยนะครูจะรวมให้เป็นท่าเดียวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะเอาสี่ท่ามาขมวดรวมกันนะคะ แล้วก็จะหันหลังให้พวกเรา แล้วก็มาทำตามกันเลยแล้วกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งเพลงด้วยกันนะคะพอหันหลังนะ เริ่มต้นจากท่าที่หนึ่งขวานะคะ ก็จะใช้คำว่ากระดึบกระดึบ แตะ แตะ กระดึบ กระดึบ แตะ แตะ ก้าวแตะ ถอย แตะ ก้าวเลี้ยว ก้าวเลี้ยว ก้าวแตะ ก้าวแตะ ถอย ยก ถอย ยก แตะ ชิด แตะ ชิด ไขว้ ไขว้ ถอย ชิดนะก็จะเป็นหนึ่งท่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เพลงเข้าไปนะคะ เอียงแก้มคอยนะคะ แล้วก็เราจะหมุนอยู่แบบนี้เป็นลำ เอ่อ เขาเรียกว่าลายแดนซ์นะคะ ให้เป็นเส้นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวถ้าเป็นเพลงจริงๆแล้วเดี๋ยวครูจะมาทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่วันนี้เราทำตามไปก่อน แล้วก็เปิดเพลงเราไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ